ตลอดระยะเวลากว่า หก ทศวรรษที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้กำหนดยุทธศาสตร์ไว้หลายประเด็น เพื่อขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยไปสู่เป้าหมาย หนึ่งในนั้นคือการสร้างการพัฒนาด้านการวิจัยที่เป็นเลิศ ต่อยอดสู่นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยให้ความสำคัญทั้งในเรื่องของนโยบายการส่งเสริมการวิจัย การให้ทุน การสร้างระบบนิเวศวิจัย การพัฒนากำลังคนในทุกระดับ การสนับสนุนการต่อยอดงานวิจัย สู่การใช้ประโยชน์ ทั้งในเชิงสาธารณะและเชิงพาณิชย์ รวมไปถึงส่งเสริมการสร้างเครือข่ายงานวิจัย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อยกระดับงานวิจัยและนวัตกรรม ให้มีศักยภาพในการแข่งขัน มุ่งเน้นการผลิตและพัฒนาผลงานวิจัยและนวัตกรรม ในลักษณะบูรณาการและสหวิทยาการ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาท้องถิ่นและพัฒนาประเทศ รวมถึงยกระดับคุณภาพวิชาการสู่ความเป็นเลิศที่ยั่งยืน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้พยายามมาโดยตลอดในการเป็นมหาวิทยาลัยต้นแบบที่มุ่งส่งเสริมการวิจัยและนวัตกรรมในลักษณะบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน เริ่มตั้งแต่การวิจัยเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากที่จะนำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม ตลอดจนการส่งเสริมการวิจัยเชิงลึกเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ขั้นแนวหน้าและต่อยอดผลงานวิจัยเหล่านั้นไปสู่การสร้างนวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ส่งผลกระทบสูงทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งจะช่วยขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ Innovation Based Economy บนพื้นฐานของ บี ซี จี Model ของประเทศ โดยได้พัฒนาและให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่มาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงแผนพัฒนาการศึกษามหาวิทยาลัย สี่ แผนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นด้านกำลังคน เครื่องมือ และการอำนวยความสะดวก เพื่อให้อาจารย์และนักวิจัย ก้าวสู่การสร้างงานวิจัย และพัฒนากำลังคน ด้วยเทคโนโลยีที่ชาญฉลาดทำให้สามารถดำเนินงานได้อย่างเต็มศักยภาพ และสามารถบรรลุตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่วางไว้ได้ง่าย รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยที่ผ่านมาเราได้นำผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีความสำคัญเข้าไปสนับสนุนการปฏิบัติงานตามยุทธศาสตร์และนโยบายทั้งในระดับจังหวัด ภูมิภาคและประเทศ มีการนำผลงานวิจัยไปดำเนินการร่วมกับภาคประชาชน ภาคชุมชน หน่วยงานเครือข่าย และผลงานวิจัยที่ตอบโจทย์ความต้องการของภาคประชาชน ส่งเสริมการทำงานร่วมกับพื้นที่ในเขตความรับผิดชอบของมหาวิทยาลัย และภาคการเกษตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทางการเกษตร ตลอดจนการรักษาอารยธรรมล้านนาอย่างสร้างสรรค์ นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญต่อความเป็นเลิศทางวิชาการตามปณิธานของมหาวิทยาลัย โดยมุ่งพัฒนาการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ และพัฒนาการวิจัยและนวัตกรรมที่มีผลกระทบสูงมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีจำนวนผลงานวิจัยและการอ้างอิงสูงขึ้นตามลำดับ และมหาวิทยาลัยมีจำนวนผลงานตีพิมพ์ในฐานข้อมูลสกอปัสสะสมกว่า สามหมื่น ผลงาน และมีจำนวนการอ้างอิงผลงานวิจัยสะสมมากกว่า สี่แสนแปดหมื่น ครั้ง มีผลการจัดอันดับของ คิว เอส World University Rankings ในปัจจุบันในอันดับที่ดีขึ้น โดยได้รับการจัดอันดับที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของโลก และยังคงเป็นอันดับ สาม ของไทย โดยตัวชี้วัดด้านความยั่งยืน ซึ่งเป็นตัวชี้วัดใหม่ อยู่อันดับที่ สองร้อยห้าสิบสอง ของโลก เป็นอันดับที่ สอง ของไทย ซึ่งตัวชี้วัดดังกล่าว พิจารณาด้านผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม และผลกระทบทางด้านสังคม ด้านความมีชื่อเสียงด้านวิชาการ ก็เป็นอีกตัวชี้วัดที่ถูกจัดอันดับดีขึ้นอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด โดยปัจจุบันอยู่อันดับที่ สองร้อยห้าสิบหก ของโลก ที่สำคัญยิ่งประการหนึ่ง คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ให้ความสำคัญอย่างมากต่อความรับผิดชอบต่อสังคม และการพัฒนาที่ยั่งยืน ดังจะเห็นได้จากการที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้รับการจัดอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของโลก ด้านการส่งเสริม Sustainable Development Goals ของสหประชาชาติ โดย Times Higher Education Impact Rankings สองพันยี่สิบสี่ และเป็นอันดับที่ สาม ของประเทศไทย โดยมุ่งคาดหวังเพื่อจะเป็นเจ้าของงานวิจัย เทคโนโลยีที่ชาญฉลาด มีความเป็นเลิศด้านงานวิจัยในปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีบทบาทด้านความเป็นกลางทางคาร์บอน การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และการลดโรค เอ็น ซี ดี หรือ Non-Communicable Diseases กลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในอนาคต
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มุ่งมั่นในการขับเคลื่อนงานวิจัยและนวัตกรรมให้บรรลุตามเป้าหมายยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย และตอบโจทย์ความต้องการของประเทศ ด้วยการวางกลยุทธ์ที่สำคัญในการขับเคลื่อนโดยเน้นการสร้างงานวิจัยที่เป็นเลิศ และนำไปใช้ประโยชน์ต่อชุมชนสังคม ผ่านการดำเนินการ สาม ด้านดังนี้คือ หนึ่ง สร้างระบบนิเวศหรือแพลตฟอร์มที่เหมาะสมในการบูรณาการองค์ความรู้งานวิจัยและสร้างนวัตกรรม สอง พัฒนากลไกสนับสนุนเพื่อผลักดันให้เกิดงานวิจัยพื้นฐานที่มีผลกระทบสูง งานวิจัยขั้นแนวหน้าและเทคโนโลยีเชิงลึก สาม ส่งเสริมการสร้างสรรค์และถ่ายทอดนวัตกรรมที่มีมูลค่าสูงเพื่อการใช้ประโยชน์จริงในเชิงพาณิชย์ ชุมชนและสังคม โดยมีการดำเนินการผ่านโปรแกรมเรือธงเจ็ดด้านดังนี้ หนึ่ง งานวิจัยขั้นแนวหน้า สอง เทคโนโลยีเชิงลึกหรือเทคโนโลยีที่เหมาะสม สาม งานวิจัยที่มีผลกระทบสูง สี่ การพัฒนากำลังคน ห้า ความร่วมมือในระดับชาติและนานาชาติ หก นวัตกรรมแบบเปิด และ เจ็ด การนำงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ ด้วยความเชื่อว่าการวางรากฐานระบบบริหารจัดการงานวิจัยและนวัตกรรมที่ดี จะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพและศักยภาพของงานวิจัยและนวัตกรรมได้อย่างยั่งยืนค่ะ จากผลการดำเนินงานในช่วงกว่า หก ทศวรรษที่ผ่านมา ได้สะท้อนถึงความสำเร็จในการขับเคลื่อนงานวิจัยและนวัตกรรม ต่อยอดไปถึงการนำผลงานไปใช้ประโยชน์ ตามวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่กล่าวว่า เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่รับผิดชอบต่อสังคมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยนวัตกรรม ผ่านด้านการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการแก่สังคม ที่มีคุณภาพและมีผลกระทบสูง สมดังปณิธานของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ